นะครับ ก็วันนี้อยู่กับ ที เอ็กซ์ อาร์ พี โอ เค ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ลิงก์ก็ไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่าลืมนะครับ ทุย ก็ใน part นี้ครับ ก็เอ้ย ไม่ใช่ part นี้ว่ะ ก็จะมีดวงตา Ender Pearl แล้วก็หิมะ แล้วก็ปีก แล้วปีกผมขอใส่ก่อน จะได้รู้ว่ามีจริง นี่ครับ บินได้ด้วยนะ แล้วก็ไอ้นี่ครับ อันนี้มาอยู่แล้วครับ เพิ่ม map Ender Dragon แล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็ Ender Chest นะครับ ก็ลองใส่กันเลยนะ ก็ Ender Chest นะครับ ก็อย่างอย่างที่รู้ๆนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม กับการที่เรารอคอยนะว่า ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ก็ไม่มี มีแค่ประตูนรกกับไม่มี Ender Pearl นะ มีแค่ดันเจียน มันจะไปดูกับอะไรเนาะ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ ก็ข้างในก็เป็นโลก Ender Dragon จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะ ก็มันตกได้นะครับ แล้วก็ Ender Pearl ไม่เป็นไข่ไก่อย่างเขานั้นแหละครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะเป็นยังไงเป็นตัวนี้อยู่ เนี่ยเห็นไหม เป็นตัวแบบนี้อยู่นะครับ ก็เขาน่าจะแก้ไขในเร็วๆนี้นะครับ ส่วน Ender Chest ก็ใช้ได้จริงนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วมันก็น่าจะหน้า นี่ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหม Ender Chest ของจริงครับ โอ้ย บินมานี่เลยนี่วะ
อืมไอ้บิว
ว่า ดาว
เดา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 
ดาวที่โธ่ไอสัตว์กันจะออกมึงอะ
โอ้ไอ้สัส
ก็ไม่รู้นะว่าจะได้เนาะ
อืม
เมื่อกี้บินนะ บินนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงครับ บิน อ่ะเดี๋ยวผมลองบินให้ดูในโหมดอมตะก็ได้ เอ้ย โหมด โหมด Survival ก็ได้ครับ เดี๋ยวร้อยมันล่วงลงมาก่อน ผู้ พี เอ พี ก็ลองเลย ก็เวลามันตกมาไม่ต้องกลัวนะ มันไอ้นี่แน่นอน <laughs> ไงควาย อยากไปตกลงกับเขาเอง เหมือนกูมงอะ
เจ็ดดาวเหมือนกันซะด้วย
อ๋อ มง มงควยเหล็กนะเว้ย ก็เดี๋ยวผมบินให้ดูเลยนะ ก็เมื่อกี้ขออภัยในคำหยาบนะครับ ก็
D X R W O K T V ขีด
ก็ เฮีย มึงอะไรเนี่ยอะ มึงอะไร เดี๋ยวครับผมขออันนี้ก่อน
แต่กูได้ไอ้นั่นมั้งอะตัวยังมึงอะแปดดาวอะ
ทิ้ง ไอตัวอะไรวะ
ไอตัวที่มันยิงอะ
แตงโมเหรอ
ไม่ใช่อีกตัวที่ที่มันเป็นไอ้นั่นนะตัวสีดำอะ
บอกจะแทนนี่ครับบินได้จริงนะครับ เรื่องจริงไม่ได้หลอกไอ้คนทอไอ้คนหลอกนั่นแหละเป็นคนจริงๆนะ ก็บินได้จริงด้วยนะ ก็มันขึ้นอยู่กับคนรู้ไม่รู้นะว่าจะบินยังไงอะไรยังไงนะ คือผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วกูหนุกเลยสัตว์เอ้ยเอ้ย ก็ลงยับ <laughs> ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไหนไหน ดี